บุญซาบุญสาว
เดี๋ยวให้น้องเดินทีละคนนะคะ
เกิด เดินได้เลยค่ะหนูฟัง
อ่าเชิญลูกเชิญ
วันที่ สิบสาม เมษายนนะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม อายุ เจ็ด ปี ร้านก่อสร้างวงอำพลเป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ เธอมาในชุดสีฟ้า สดใสนะคะ แบบไทยๆนะคะ เรียกว่าไทย จิตรดา เด็กหญิงมาลินีชูมณี เกิด สิบเอ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง อายุ แปด ปี โรงเรียนบ้านหนองยายหมาดเป็นผู้ส่งเข้าประกวด เธอมาในชุดสีแดงนะคะ มาแบบ สาวลพบุรีค่ะ ค่ะสุรพรแจ่มจำรัด เกิด สอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง อายุ แปด ปี โรงเรียนบ้านหนองยายหมาดเป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ มาในชุดสีน้ำเงินเกาะอกเป็นสาวไทยมีมงกุฎอยู่บนศีรษะด้วยนะ รีรัตน์สัตบัน เกิด ยี่สิบสาม เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ค่ะ อายุ เจ็ด ปี โรงโรงเรียนบ้านหนองยายหมาดเป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ หนา เกิด เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม อายุ เจ็ด ปี คุณอำพรแน่นหนา คุณยายเป็นผู้ส่งเข้าประกวด ตรงเป๊ะเลยนะคะกำลังเก่งค่ะ เดี๋ยวรอบที่สองจะสวยกว่านี้ให้เดินได้ดูละค่ะ ค่ะหมายเลขนี้ตัวน้อยๆค่ะ เด็กหญิงอรพันธ์เจริญวิบูลย์
ท่านผู้ชมมองเห็นไหมคะ
สิบเจ็ดมิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า อายุ ห้าขวบหกเดือนค่ะ ปู่ช่างเชิดเป็นคนส่งค่ะลุ้นอยู่ข้างล่างนะคะพิมพ์ เกิดวันเก้าพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม อายุ เจ็ด ปี เขานางนมได้ก๊อฟเป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะพรวิเชียร สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ อายุเจ็ด อายุหก ขวบค่ะ เจ็ด ปีนะคะ คุณพวงทองวิเชียร คุณแม่เป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ มาแซ่อุ้ย ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง อายุ แปด ปี โรงเรียนนันทนวิทย์เป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ มาในชุดสาวนะคะ ลพบุรี ยี่สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง อายุ แปด ปี โรงเรียนนันทนวิทย์ส่งเข้าประกวดมาในในชุดสีน้ำเงินอมม่วงนะคะ ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเดินให้สวย นะคะ อ่าคุณครูบอกเอาเดินให้ดูอ่าไปทางนี้นะคะ เดินวนมนุษย์เดินตามอ่ามาทางนี้ก่อนค่ะ
คุณหนูถอยถอยมาตรงนี้ลูกถอยถอยมาเดี๋ยวให้เพื่อนเขาเดินไปข้างหน้า
ค่ะคุณหนูถามนะคะ
ท่านผู้ปกครองได้ทราบนะคะว่าการประกวดหนูน้อยนพมาศในครั้งนี้นะคะมีขวัญใจมหาชนด้วยนะคะทางคณะกรรมการโรงเรียนก็
ค่ะลูกโป่ง
ทำลูก
นี่วันนี้ยังไม่เห็นมีใครให้ลูกโป่งลูกตัวเองเลยเดินไปตั้งหนึ่งรอบ
ผอ.คะ
แนะนำไปแล้ว
วันนี้คุณครูที่โรงเรียนบ้านหนองชุมเห็ดไม่มีแรงแล้วค่ะเพราะว่าไปเป่าลูกโป่งกันหมดค่ะ
สองค่ะหมายเลขสองเดิน
สีชมพูนะคะสองร้อยบาทค่ะนี่ก็ยี่สิบคะแนนค่ะ สีเหลืองค่ะลูกละห้าร้อยบาทค่ะ
โอ้โหคนนี้สองมือสองไม้ใครจะสู้สีชมพูไม่สวยไม่ว่าขอเป็นขวัญใจนะคะเป็นขวัญใจนำเงินสู่โรง
ตัวเล็กมาตรงนี้ลูก
เรียนท่านผอ.อิทธิสานะครับท่านสจ อนันต์ ปัญญาสิทธิจิตนะครับท่านคณะกรรมการจัดงานที่เคารพพ่อแม่พี่น้องชาว
นี่ค่ะเอาแสดงและถามสามคนมีหมายเลขหนึ่งพร้อมไหมคะพร้อมค่ะหนูจะแสดงอะไรคะเชิญเลยค่ะหมายเลขหนึ่ง
อ่าพร้อมแล้วค่ะ
ค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกาญจนาพรมีชาว ชื่อเล่นชื่อน้องแพรค่ะ หนูจะมาแสดงวาดศิลปะค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงมารินีชุมณี ชื่อเล่นชื่อ อิน เรียนอยู่สองโรงเรียนบ้านหนองยายหมาด
หนูจะแสดงอะไรคะความสามารถพิเศษของหนูอะ คะบทอะไรคะ อ่าได้ค่ะ ดังๆค่ะ
แมวเอ๋ยแมวเมียว รูปร่างประเรียวกันนักหนา ร้องเรียกเมียว พูดจริงจังทุกครั้งที่เจอฟังเสียงเธอช่างน่ารักจริงๆ เพราะอาเคลาะเพื่อฝาก อยากให้เธอได้กิน ผักมีวิตามิน ไม่ต้องกินของแพง เพราะอะไรในตัวได้
คนเปิดเปิดสู้ได้เปล่าเนี่ย
ชีวิตตัวได้ชีวิตตัวได้ชีวิตตัวได้เอาเข้าใจเธอมาในชีวิตเขาไม่ขอประมาเธอไม่จากมาหนอดตัวน้อยให้เธอแล้ว อีเมมาถามขอบ้านตึงไปย่ามาถึงไหนมาต่อตึงบอกถึงไปไผ่บอกได้ยุไผ่บอกได้กำคงบอกได้ดังไปเป็นลูกไปน้องแดงคนงามมาคอยก็มือว่าบ่าวเหนือบ่าวใต้อ้อยอาย บอกว่าเมืองกรุงบอกว่าบ้านนอก
จงมีแด่ผู้ทำคุณประโยชน์
ค่ะเราเวลาเท่าๆกันค่ะปรบมือให้กับมาไกลนะคะมาไกล
รางวัลเกียรติบัตรพร้อมกับถ้วยรางวัลนะคะ
ค่ะ ขอเสียงปรบมือแล้วก็คณะกรรมการจัดงานขอบคุณท่านผู้ใหญ่สงบที่วาวันค่ะ รางวัลต่อไปได้หรือยัง
รักที่เคยวาแวว เขาทำแตกแล้วเมื่อวาน วังเวงหวั่นไหว ในวันที่ใจโดนยำ พอหลงเชื่อคำ
โอ้โห work จริง ๆ ออกความคิดอีกหกขวดหน่อย เรียบร้อย เอา